สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องของพวกเรา นี่ไง Thailand คลิปการท่องเที่ยวในรูปแบบเที่ยวเมืองไทยสไตล์ครูขิงกันอีกครั้งนะครับ EP นี้พวกเรายังอยู่กันที่จังหวัดเชียงใหม่กันครับ และสถานที่ที่พวกเรากำลังจะเดินทางไปกันนั้น เป็นสถานที่ที่ทุกคนรู้จักกันเป็นอย่างดี และนี่ก็ไม่ใช่การเดินทางมาเป็นครั้งแรกของพวกเรานะครับ ที่สำคัญสภาพอากาศในวันนี้ก็ดีเกินคาด เอาเป็นว่าจะเป็นที่ไหนนั้น เราไปดูพร้อมๆกันเลย แต่ก่อนอื่น อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรากันด้วยนะครับ
สวัสดียามเช้าครับ วันนี้เราขับรถขึ้นมาเที่ยวที่ดอยสุเทพ เดี๋ยวเราสักการะครูบาเจ้าศรีวิชัยก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะขึ้นไปข้างบน โอเค ซื้อดอกไม้ธูปเทียนไป
เมื่อใดที่พวกเราได้เดินทางขึ้นดอยสุเทพ พวกเราก็มักที่จะแวะกราบสักการะขอพรครูบาเจ้าศรีวิชัยกันก่อนทุกครั้ง หากใครได้มาเที่ยวที่เชียงใหม่แล้วล่ะก็ อย่าลืมมากราบสักการะขอพรกันนะครับ
สักการะบูชาขอพรครูบาเจ้าศรีวิชัยเป็นที่เรียบร้อยครับ
Okay.
ไปเดินทางขึ้นไปบนดอยสุเทพกัน
กราบสักการะขอพรกันเป็นที่เรียบร้อย พวกเราก็ออกเดินทางกันต่อ ระหว่างทาง พวกเราจะแวะที่ไหนกันบ้าง ไปดูกันเลยครับ
ระหว่างทางขึ้นมาครับ ก็เลยมาเจอจุดแวะพักเป็นจุดชมวิวฮะสร้างโดยการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค จุดชมวิวนะครับ เราไปดูกันเป็นไง
ขับรถขึ้นมาได้สักพัก พวกเราก็เห็นร้านค้าที่มีทั้งของกินและงานแฮนด์เมดจำหน่าย เลยต้องแวะกันสักหน่อย
จุดชมวิวครับ ระหว่างทางขึ้นดอยสุเทพ อันนี้ชมเมืองเชียงใหม่นะฮะ โอ้วันนี้มีเมฆนะครับ อากาศก็จะเย็นๆชื้นๆหน่อย
ว้าว
แต่วิวสวยนะฮะนี่เมืองเชียงใหม่ครับ รายล้อมไปด้วยตึกรามบ้านช่อง เห็นสนามบินนิดหน่อย อันนี้เรายังขึ้นไปไม่ถึงสุดดอยสุเทพนะฮะ แวะระหว่างทางไปต่อ
Okay.
ออกจากจุดชมวิวระหว่างทางขึ้นดอยสุเทพ ขับรถกันขึ้นมาเรื่อยๆ และเมื่อใกล้ที่จะถึงยอดดอย ก็มีสิ่งหนึ่งปรากฏขึ้นมาให้เราเห็นอยู่ตรงหน้า นั่นก็คือกลุ่มหมอกที่ลอยอยู่ทั่วถนนไปตลอดเส้นทาง เห็นแล้วทำให้รู้สึกถึงความชุ่มชื่นและความเย็นสบายกันเลยทีเดียว
ครับมาถึงแล้วครับ ยอดดอยสุเทพ กลับมาอีกครั้งนะฮะ มาเที่ยวชมบรรยากาศ
Okay.
วันนี้โชคดีมากครับ ขึ้นมามีเมฆมีหมอกครับ เย็นอากาศเย็นสบายสวยงามแล้วเราได้เห็นไอหมอกด้วยนะครับ โอเคไป ซื้อตั๋วขึ้นลิฟต์ไม่เดินครับ ไม่ไหว
ครับ ก็เป็นที่ทราบกันอยู่แล้วนะครับว่า ที่วัดพระธาตุดอยสุเทพนี้ ก็มีรถรางไฟฟ้าขึ้นไปบนพระธาตุไว้บริการนักท่องเที่ยวกันทั้งวันอยู่แล้ว ค่าบริการก็ท่านละ 20 บาทเท่านั้น ก็ถือว่าสะดวกสบายมากเลยครับ และอีกอย่างถ้าจะให้เราเดินขึ้นบันได 300 ขั้นก็คงจะไม่ไหว รถรางไฟฟ้านี่แหละครับ เหมาะกับพวกเรามากที่สุดแล้ว และเมื่อเราขึ้นมาถึงองค์พระธาตุบอกเลยว่าภาพความงามขององค์พระธาตุที่ปรากฏอยู่ตรงหน้า ช่างงดงามจริงๆครับ และยิ่งมีหมอกเย็นๆปกคลุมไปทั่วบริเวณด้วยแล้ว ไม่รู้จะหาคำใดมาเปรียบได้เลย เพราะสุดที่จะบรรยายจริงๆเลยครับ
ครับตอนนี้เราก็ขึ้นมาถึงบนพระธาตุดอยสุเทพแล้วนะครับ
ว้าว
ด้านหลังของผมก็เป็นองค์พระธาตุนะฮะเดี๋ยวเราไปสักการะบูชาพระธาตุกันโอเคครับตามไปครับ
สำหรับการบูชาองค์พระธาตุก็มีความเชื่อกันว่า หากได้มาสักการะอธิษฐานขอพรพระธาตุดอยสุเทพแล้ว ก็จะมีแต่ความสำเร็จสมปรารถนา แคล้วคลาดจากอุปสรรคทั้งปวงไปได้ พระธาตุดอยสุเทพ เป็นพระธาตุประจำปีของผู้ที่เกิดปีมะแมหรือปีแพะ ดังนั้นคนที่เกิดปีมะแมก็มักจะมากราบสักการะขอพรอยู่เสมอ และที่สำคัญ พระธาตุดอยสุเทพ ก็ยังถือว่าเป็นองค์พระธาตุที่สำคัญอีกแห่งหนึ่งของไทย และเป็นสัญลักษณ์ของเมืองเชียงใหม่อีกด้วย ชมความงามด้านในกันพอสมควร ออกไปเดินชมบรรยากาศโดยรอบกันบ้างดีกว่า
ครับเดินขึ้นมาถึงหน้าวิหารของพระเจ้ากือนานะครับพระเจ้ากือนาก็คือเป็นเจ้าเมืองล้านนาในสมัยก่อน
Yes.
ทีนี้สิ่งที่เราเห็นก็คือ เจ้าตัวนี้ครับ ตัวนี้นะครับมีชื่อเรียกว่าตัวมอม ตัวมอมเนี่ยรูปร่างก็คือจะเหมือนแมวเหมือนเสือ
Okay.
นะครับ จะพบเห็นตาม ยันของชาวล้านนา
Yes.
แล้วก็คนล้านนาสมัยก่อนมักจะสักอยู่ไว้ตามตัวนะครับเพื่อเป็นสิริมงคล เราพบเห็นได้ครับตาม ซุ้มประตูวัดตามหน้าประตูวัดนะครับคล้ายๆกับตัวปีเสียครับแต่ที่นี่เราเรียกว่าตัวมอม
Okay.
นะครับเป็นสัตว์มงคลของชาวล้านนานะฮะ มาพบได้ครับที่บนดอยสุเทพ อีกจุดหนึ่งนะครับถือว่าเป็น จุดที่ใครขึ้นมาบนดอยสุเทพแล้วต้องมานะครับโดยเฉพาะ มาถ่ายรูปนะครับมาชมวิว แล้วก็วันนี้ก็ เมฆหมอกเยอะเหมือนเดิมนะฮะ อากาศเย็นนะครับ นี่เรามาเดือน กรกฎาคม ไม่ใช่ช่วงฤดูหนาวนะฮะแต่ว่า มีเมฆหมอกตลอด เราไปชมวิวหมอกกัน
Okay.
บนพระธาตุดอยสุเทพ ใครที่เคยขึ้นมาช่วงฤดูร้อนหรือช่วงที่ฟ้าเปิดนะครับ ตรงนี้ครับจะเห็นเมืองเชียงใหม่ทั้งเมือง
Wow.
รวมถึงสนามบิน
Yes.
แต่ตอนนี้ฮะไม่เห็นอะไรเลยฮะ หมอกปะทะตัวเย็นมาก
Okay.
นี่ฮะบรรยากาศของ หมอก ในช่วงเดือนกรกฎาคมนะ ยังมีให้เห็นทั้งปี สำหรับบนดอยสุเทพ สถาปัตยกรรมที่งดงามบนดอยสุเทพนะครับ ที่โดดเด่นก็คือจะเป็นเกี่ยวกับวิหารหรือ เป็น องค์พระท่านนะครับที่แกะสลักด้วยไม้นะฮะรวมถึงอีกหนึ่งจุดนะครับ
Wow.
ที่ทุกคนต้องมานะครับขึ้นมาดอยสุเทพไม่มีใครไม่มาถ่ายรูปตรงนี้ฮะ ที่ไหนไปดูครับ
Okay.
ใช่แล้วครับ อีกหนึ่งจุดที่ต้องไม่พลาด เมื่อขึ้นมาบนดอยสุเทพแล้ว นั่นก็คือจุดที่มีไม้แกะสลักขนาดใหญ่ คล้ายๆกับศาลาที่ตั้งตระหง่านอยู่บนจุดชมวิว เราสามารถเห็นความงามของลายแกะสลักด้วยมือ อายุกว่า100 ปีบนเสาขนาดใหญ่ทั้ง4ต้น และสามารถสัมผัสกับวิวหมอกภายนอกได้อย่างเต็มตาเลยทีเดียว
ครับและตรงนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งจุดนะครับที่ขึ้นมาบนดอยสุเทพแล้วต้องมาชมวิวมาถ่ายรูปกันฮะ
Yes.
กับประติมากรรมที่เห็นอยู่ด้านหลังนี้ฮะ แกะด้วยไม้เป็นไม้แกะสลักเป็นประติมากรรมที่สวยมากนะครับ ก็ขึ้นมาถ่ายภาพนะครับแล้วขึ้นมาชมวิว
Okay.
โอเค เดี๋ยวลงจากดอยครับ ไปที่อื่นกันต่อ
ครับ ติดตามการเดินทางไปยังสถานที่ต่างๆในเมืองเชียงใหม่ของพวกเราได้ใน EP หน้า สำหรับวัดพระธาตุดอยสุเทพแล้ว ผมยังถือว่าเป็นอีกหนึ่งศาสนสถาน ที่มีความงดงามมากแห่งหนึ่งเลยทีเดียว เอาเป็นว่า งดงามแค่ไหน หาโอกาสมาดูให้เห็นด้วยตาตัวเองอีกสักครั้งนะครับ และใน EP หน้า พวกเราจะพาท่านไปที่ไหน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของพวกเราไงครับ แล้วไปเที่ยวพร้อมๆกับพวกเรา นี่ไง Thailand สวัสดีครับ